ครับ ก็ช่วงนี้ก็
อยู่ใน เหตุการณ์เป็นไงครับ
อยู่ในระหว่างล่องกลับนะครับ ก็มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นนิดนึงนะครับ เราได้เจอกับพญางูนะครับ งูจงอางนะครับ ก็ตัวประมาณไม่ใหญ่มากนะครับ ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ก็ล่องลำน้ำล่องก่อนหน้าเราไปนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ไปขึ้นตรงไหนนะครับ ก็โชคดีนะครับที่เราเห็นตัวก่อนนะครับ เพราะบางทีในระหว่างที่เราล่องเรือไปเนี่ยก็จะลอดพวกสุมทุมพุ่มไม้ไปด้วยนะครับ บางช่วงบางตอนก็ต้องลอดในดงไม้ด้วยอะไรด้วยก็ถือว่าอันตรายพอสมควรนะครับ ก็ประมาทไม่ได้เลยนะครับ นอกจากแก่งน้ำที่เชี่ยวแล้วก็จะมีสัตว์มีพิษนะครับ เพราะว่าตอนที่เราเข้ามาเนี่ยก็นั่งเรือมาประมาณครึ่งวันนะครับ เกือบ 1 วันเต็มๆนะครับ ใช้เวลานะครับ ก็ถ้าหากมีเหตุร้ายก็คงจะไม่ทันการนะครับ ดูลำหน้านะครับ ดูน้าอ่ำ น้าอ่ำอยู่ข้างหน้านะครับ น้าอ่ำทีมงานชักช้านะครับ
หรือโปงุ้งงิ้ง
โปงุ้งงิ้งนะครับ ได้ฉายาใหม่ไปแล้วนะครับ เสียว <laughs> ยังหูไวตาไวพอสมควรนะครับผมช่วงนี้ ที่อยู่ตามสุมพุ่มไม้อะไรนี่ น่ากลัวนะครับ น่ากลัว เมื่อกี้เจอกันระยะประมาณ 20 เมตรได้นะครับ โอ้ พอดีว่าเรือติดแก่งนะครับ ถ้าเรือไม่ติดแก่งก็คงจะลงไปจ้ากันพอดี แต่พอดีว่าเรือติดแก่งแล้วไต่ข้างหน้าเห็นพอดี เนี่ยเป็นแก่งน้ำนะครับ สุดยอดนะครับ ใครที่ไม่เคยมานะครับ ต้องหาโอกาสมาให้ได้นะครับ แล้วก็พอแก่แล้วนี่เข้ามาไม่ได้นะครับน้าเหลืองก็ไม่รู้จะมาได้กี่ปี
ช่างอีก
เดี๋ยวแก่แล้วไม่มีแรงมานะครับ ตอนนี้มีแรงให้รีบมาก่อนเลย จะได้รู้ว่าเมืองไทยเราสมบูรณ์ขนาดไหนนะครับ
ลำหลังเป็นไงครับ
ลำหลังสะงอกสะแงกนะครับ เสียใจนิดหน่อยนะครับเหล้าแตกไปขวดหนึ่งนะครับ ปีนี้น้ำน้อยพอสมควรนะครับ ก็เรือติดมั่งอะไรบ้างนะครับ
อ๋อ ตัวบอมบอกงูเหลือม
ตะโกนงูเหลือม
เหลือมมาเลยโหเป็นป้องมัน
เห็นตัวใหญ่เหรอ
ตั้งหัวสู้กัน ตั้งหัวสู้เลย
มีเอะอะนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เสียวครับอย่างนี้ครับ
เสียวครับเจอลำน้ำแคบๆนี้ บังคับให้เราต้องลอดสุมทุมพุ่มไม้ไปนะครับ
หัวใจจะวาย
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 เบ็ดเบิดไม่ตีแล้วครับ ระวังนะดู
ต้องแอบดูเราอยู่นะ
ไม่ยอมขึ้นฝั่งด้วยนะ ให้ขึ้นเห็นหลังไวๆไปยังเฮ้ยชั่วล่องตามน้ำมาด้วยกันด้วย
มาส่ง
ไม่รู้จะโผล่ตรงไหนนะครับ นี่วังนี้ที่ว่าสวยๆนะ
อืม
สยองเลยเมื่อวานเดินโอ้โหเดินโคตรไกลเลย
เออ
เจอพันนี้ไป
ฮะ
อย่างนี้ใหญ่ปะครับลุงตัวเนี้ย ถือว่าใหญ่ไหม
อะไรว่า
ใหญ่นะ
จับได้ใหญ่
ลงมาเล่นน้ำไหม
สงสัยมันร้อน
อ๋อ
มีรัง
ไม่รู้ลงเล่นน้ำหรือมันไข่ตามนั้นแต่ไข่คงจะไม่ไปทางนี้
อืม ก็ดุอะครับพวกนี้
ถ้าไข่
กำลังหาไข่นะ สู้ไหมมันสู้เราไหม
สู้
ไม่สู้อะไรตั้งหัว จะวิ่งเข้าหาเรือ
เมื่อกี้ เหมือนจะพุ่งเข้ามามองเราอย่างเลยนะ
อืม
จะวิ่งใส่เรือเลยโอ้ไม่สู้เลย
อืม
พี่เดี่ยว
ไม่สู้เลยนะ
ถ้าว่ามีคนสองคนอาจจะไม่
เออแต่เราเยอะนะ
มันจะได้นี่มันหลายคนมันก็กลัวเหมือน
พี่เดี่ยวคนแรกเลย
ยังยึดกันบอกให้นะ
ปลาเลยนี่นะ
เดือดเลยนะ
เดี๋ยวลุงจะเข้ามากครับผมเสียว
หลังจากผ่านเรื่องเลวร้าย ปูงงุ้งงิ้งเราก็ตีเบ็ดต่อครับ
ยังไม่สลดนะครับยังไม่สลด
ยังไม่สลดนะครับ ไม่มีความสลดนะครับ
สุดยอดจริงๆ
นี่ครับช้างร้องครับ
ครับสรรพคุณเป็นยาแก้ผดผื่นคันใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าอากาศร้อนนี่เราเอามาถูตัวได้ไหม
เอามาถูตัวได้ครับ
อ๋อจะได้
เอามาปูนอนครับ
จะทำให้นิ่มใช่ไหมครับนอน
ครับผม
หลับฝันดีมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ
เม็ดผื่นจะขึ้นเต็มตัวครับ
ช้างยังร้องเลยครับ
นี่รอยสัตว์ป่ามั้ง
รอยหมูครับ
รอยหมู
ปุงปังปุงปัง
เจองี้มีใครกล้าเก็บผักกูด
ทั้งดงเลยครับ
สมบูรณ์มากนะครับโอ้รอยหมูรอย เยอะมาก
ต้องมีจับกับเสือกับต้นทันที
หืม
ตกใจ
อุ้ยไล่ขึ้นมาประตูตัวน้อย
เออ ใช่ป่ะ เอาไอ้นี่พอดีมันนอนซัดอยู่มา
ตึก เข้ามานี่เจอบ่อยไหมครับลุง บ่อยเหรอ เจอแบบจะๆใกล้ๆกันบ้างไหม
ใกล้ๆแล้วมั้ง
แต่เราก็ไม่ทำใช่ไหม
ไม่ทำ
การมา เท่าไหร่สองลังการให้น้องมา ใช่ มันจะหัวเราเลยสองหนามเลยสอง
ลอดซุ้มนะครับ ลอดซุ้ม